รอมานาน Mac mini ชิป เอ็ม สอง และ เอ็ม สอง Pro มาแล้ว ราคาเริ่ม สองหมื่นเก้าร้อย และ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท หลังจากข้ามรุ่นชิป เอ็ม หนึ่ง ไปล่าสุด Apple เปิดตัว Mac mini กับชิปของ Apple เองแล้วมี สอง ตัวเลือกคือ เอ็ม สอง และ เอ็ม สอง Pro วงเล็บเปิดไม่มี เอ็ม สอง Max วงเล็บปิดในดีไซน์เดิมตามข่าวลือสำหรับรุ่น เอ็ม สอง ซี พี ยู แปด Core จี พี ยู สิบ Core หน่วยประมวลผล Neural Engine สิบหก Core มี Thunderbolt สี่ จำนวน สอง พอร์ต ยู เอส บี สอง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต พอร์ตจิกาบิตและพอร์ตหูฟัง แรมมีให้เลือกตั้งแต่ แปด จี บี ถึง ยี่สิบสี่ จี บี ส่วนความจุจะเริ่ม สองร้อยห้าสิบหก จี บี สูงสุด สอง ที บี ส่วนพอร์ตจิกาบิตก็มีตัวเลือกให้รองรับสูงสุด สิบ จี ราคาเริ่มที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาท ไปจบที่สูงสุด หกหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ส่วนรุ่น เอ็ม สอง Pro มี สอง ตัวเลือกคือ ซี พี ยู สิบ Core จี พี ยู สิบหก Core หรือ ซี พี ยู สิบสอง Core จี พี ยู สิบเก้า Core ส่วน Neural Engine สิบหก Core Thunderbolt สี่ จำนวน สี่ พอร์ต ยู เอส บี สอง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ต พอร์ตจิกาบิตและพอร์ตหูฟัง แรม สิบหก จี บี ทับ สามสิบสอง จี บี ความจุสูงสุด แปด ที บี พร้อมตัวเลือกพอร์ต สิบ จี ราคาเริ่ม สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย จบสูงสุด หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ทั้งสองรุ่นยังไม่กำหนดวันวางจำหน่ายในไทยที่มา Apple